โรงละครคิเมสึโนะไยบะตอนลูกหมูสามตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูน้อยอาศัยอยู่ในบ้านที่สร้างจากกองฟาง
ข้าคือราชาแห่งขุนเขา
แต่แล้วอยู่ๆมันก็ถูกลมพัดจนพังทลายลงไป
เอาเพื่ออะไรกัน
และผู้ที่ทำให้บ้านของเจ้าหมูน้อยพังลงไปนั่นก็คือ
หน่อยแน่ แกเป็นใครกัน
เจ้าหมาป่าที่ไม่มีเพื่อน ข้าคือหมาป่าที่ไม่มีเพื่อน
กล้าดียังไงมาทำบ้านข้าพังปลดปี้แบบนี้ จะฟันให้เป็นหมาบาช่อเลย
ลูกหมูน้อยถูกเจ้าหมาป่าเล่นงาน แล้วจับมัดห้อยต่องแต่ง
ปล่อยข้านะไฟไอ้โง่เอ้ย
ข้าไม่ได้โง่ ถัดมาคือลูกหมูที่สร้างบ้านด้วยไม้
ปล่อยนะไฟฮาจิโร่ข้าจะออกไปซัดกับเจ้าบ้านั้นขอละอิโนสุเกะ เราต้องแสดงไปตามบทนะ
เจ้าหมาป่าสูดลมหายใจเข้า ปราณวาลี แล้วพ่นลมพัดบ้านไม้จนพังลง กระบวนท่าที่ไม่มีในเรื่อง
ยัยพอลมตรงไหนวะครับนะ ไอ้บ้าเอ้ย คราวนี้ข้าจะไม่ปล่อยแกไปแน่ อย่าไปนะอิโนสุเกะ
ลูกหมูน้อยถูกหมาป่าเล่นงานอีกครั้ง คราวนี้แม้แต่ดาบก็ถูกทำลายไปด้วย ถัดมาคือลูกหมูที่สร้างบ้านด้วย
ไม่ต้องกลัวนะเนสโกะจัง จะไปกู้เงินมาสร้างบ้านเพื่อเธอโดยเฉพาะเลย ไม่มีใครทำลายได้หรอก
ขอโทษนะที่ข้ามันอ่อนแอ ไม่เป็นไรนะอิโนสเกะ เจ้าหมาป่าไม่สามารถทำลายบ้านหลังนี้ได้จึงยอมแพ้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เอ๊ะคุณโทมิโอกะคุณจะทำอะไรนะครับมันไม่มีในบทนะครับ
เมฆแสงหยุดลมปราณ กระบวนท่าที่ 10 สายน้ำไร้จุดจบ
โทมิโอกะ
ทำไมไม่แสดงตามบทล่ะคุณโทมิโอกะเพราะแบบนี้ไงถึงโดนคนเขาเกลียดเอาหน้า
ฉันไม่ได้โดนเกลียด